ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ เอวด้วยดิเอวด้วยเอวด้วย ต้องอย่างนี้ เฮ้ยตัวนึงมานึงมานึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำจระเข้ เฮ้ยลิงลิงลิง จึ๊ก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  แทนสวัสดีจ้าเช้านี้นะฮะแชมป์ก็กำลังจะไปหาหอยครับ เรามีนัดกับผู้ใหญ่นะครับตอนนี้เวลา 6 นาฬิกาตรงเลย วันนี้เราจะไปหาหอยอะไร เดี๋ยวตามแชมป์ไปกันนะฮะรับรองว่าว้าวแน่นอนจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าท้องทะเลที่กระบี่ที่บ้านท่าเลนแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะฮะคงจะไม่แปลกถ้าสมมติเกิดว่าผมบอกว่า ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นี่บรรยากาศทะเลตอนเช้าฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่สอนผมแล้วกันว่าการหาหอยเนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไรยังไงบ้างไป
ได้ครับ
ลุยกันครับทั่วถิ่นแดนไทย สู้จ้า ผู้ใหญ่ครับผม
ครับผม
หาหอยหลอดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขั้นตอนการหาหอยหลอดเนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไรยังไงบ้างครับ
คือขั้นตอนคือเราต้องเตรียมน้ำเกลือครับ
น้ำเกลือ
ครับผม
ใช้น้ำเกลือในขวดนี้
ครับครับ
นี่ในขวดนี้
ปกติ ถ้าเป็นสมัยก่อนครับคือเขาจะใช้ปูนครับ
ครับ
ครับปูนขาวปูนแดงก็จะแหย่เข้าไปแล้วมันจะขึ้น ครับแต่ว่าจากการพฤติกรรมที่ชาวบ้านแถวนี้ก็ดูครับคือใช้ปูนบางทีหอยมันจะตาย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาพอเราแหย่ปุ๊บคือมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ อืม
หลังจากนั้นคือมันจะตายเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำเกลือนี่ครับผม
ครับ ครับ
ถ้าว่าหอยไม่ขึ้นมันก็ไม่ตายมันก็อยู่ตรงนั้นวันหลังเราจะมาเอาได้อีกครับผมครับผม
อ๋อนี่ที่ผู้ใหญ่เคยบอกผมเมื่อกี้ตอนอยู่บนเรือว่าคนที่นี่เนี่ยส่วนมากเขาหาหอยหลอดกันเพื่อเอาไปกินในครอบครัวอย่างเดียวเป็นเหมือนแบบ
ครับผม ครับผม คือเหลือถึงจะขายครับปกติอาชีพหลักๆคือมันไม่ใช่คืออาชีพหาหอยอาชีพหลักก็เป็นอาชีพประมง
ประมง
พวกอวนพวกลอบอะไรอย่างนี้
ครับมางั้นเราเริ่มเลยดีกว่า
ครับ
ขั้นตอนการเราดูยังไงฮะ
คือขั้นตอนคือเราใช้ไม้ ไม้สักครับคือเราทำอย่างนี้ครับปุ๊บ
ครับ ฮะ
คือมันจะมีน้ำปริ๊ดขึ้นมา
มันจะอ๋อ คือตรงนี้อย่างที่เห็นกันว่าทรายตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีน้ำ
ครับผม ครับผม
พอเราเอาหอยเราเอาไม้เนี่ยทิ่มทิ่มทิ่มไปเรื่อยแล้วถ้าสมมติเกิดตรงไหนมีหอยมันจะมีน้ำเหมือนวึดขึ้นมา
ครับ ปริ๊ดขึ้นมาครับผม
อ๋อ
ปริ๊ดขึ้นมาเราก็ใช้น้ำเกลือ
ครับ หยอดลงไป
หยอดลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเหมือนกับเวลาน้ำเค็มมันจะขึ้นมันจะเกิดความเค็มขึ้นมาในลักษณะนี้
ครับ ครับ
พอน้ำเค็มขึ้นมันจะออกมาหากินอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนเราหลอกเขาแหละให้พูดง่ายๆคือเหมือนเราหลอกหอยแหละว่าเอ้ยน้ำทะเลขึ้นแล้วนะออกมา
ครับผมครับ ก็ ขึ้นเลยออกมาหากิน
อ๋อ โอเคโอเค
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่ทิ่มน้ำ
โอ้ เจ้า ตัวใหญ่มากอะ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
จริงเหรอครับ
ครับตัวใหญ่ครับที่นี้ครับตัวนี้มันก็ใช้ได้ใช้ไซส์กลาง
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไซส์กลางไหม อ๋อ วันนี้เราได้มาแล้วประมาณกี่ตัว
4-5 ตัวครับ
4-5 ตัว
ใช่ครับ
4-5 ตัว4-5 ตัวนี่ถือว่าพอไหมกับการที่ออกมายังไม่พอใช่ไหม
ไม่พอครับไม่พอ ใช่ครับ
แล้วปกติ
ก็หาเป็นกิโลเลยครับ
หาเป็นกิโลเพราะว่าเรากินกันในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ เอาไปขายได้ด้วยครับ
เอาไปขายได้ด้วย ปกติเราออกมาหาทุกวันไหมที่นี่ออกมาหาหอยทุกวันไหม
ไม่ครับบางวันก็ไม่ได้มาครับ
บางวันก็ไม่ได้มา
อาจจะไปทำอย่างอื่นครับไปทำในทะเลทำ วางอวนปูแล้วก็ตักแมงกะพรุนอะไรพวกนี้ครับ
เอาเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นชาวประมงตัวน้อยนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับน้องน้องเขาก็บอกด้วยว่าตรงนี้เนี่ยนอกจากตอนเช้าๆที่เขาจะมาหาหอยกันแล้วนะครับเขาก็พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลตรงนี้แหละก็คือก็จะมีเต่าทะเล มากินพืชทะเลต่างๆนะครับ แล้วก็แมงกะพรุนอะไรแบบนี้คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีความสวยงามของท้องทะเลให้เราได้เห็นกันอยู่ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่เขาก็ออกเรือกัน นะครับ นี่แหละฮะคือความสวยงามของท้องทะเลบ้านเราสุดยอดมากเลยครับ นี่ดู ตอนนี้นะฮะแชมป์ก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนครับที่บ้านท่าเลนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีมะนะครับ แล้วก็เขาช่วยกันนะครับกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นี่แหละลองไปคุยกับเขาดูดีกว่า มาแล้วสวัสดีครับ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 นี่นะฮะวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ใช่ไหมฮะมะอันนี้คือเราทำเครื่องแกงถูกไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเครื่องแกงคืออย่างที่เรารู้กันนะว่าถ้าสมมติเกิดว่ามาที่ภาคใต้นะฮะ อาหารเด็ดๆแล้วก็เผ็ดๆเนี่ยก็คืออยู่ที่เครื่องแกงนั่นเอง
ค่ะ
เครื่องแกงที่นี่มีเครื่องแกงอะไรบ้างครับ
เครื่องแกงกะทิ
เครื่องแกงกะทิ
ค่ะแกงพริก
มีแกงพริกแกงกะทิแกงส้ม
แกงส้ม แกงส้มแล้วก็ผัดเผ็ด
แล้วก็ผัดเผ็ดว้าวมีมัสมั่นด้วย
มีมัสมั่นด้วย ค่ะ
คือมีครบที่นี่มีครบหมดเลย
ค่ะ
ผึ่งไว้ก่อนให้มันมาแล้วเป็นยังไงต่อฮะแม่ ได้ผมขอตามแม่แล้วกัน
แล้วก็ใส่พริกแห้งอะลูก
ใส่พริกแห้ง ในนี้มีอะไรบ้าง
ไอ้นี่มีขมิ้น
ขมิ้น
ก็หอมแล้วก็เกลือ
หอมเกลือกระเทียม
กระเทียม กระเทียมยังใส่ไม่หมด
เดี๋ยวต้องเอาจากตรงที่เราตากเมื่อกี้
อ่าใช่
มาใส่เข้ามาอีก
จ้า
โอเคครับผมงั้นแม่เทเลย เราทำอะไรต่อฮะขั้นตอนต่อไป
เข้าเครื่องค่ะ
เข้าเครื่อง
ค่ะ
เข้าเครื่องเสร็จปุ๊บ
เครื่องบดจะออกมา
เป็นเหมือนเครื่องแกงเลยใช่ไหมคือมันจะรวมกันมาเรียบร้อยแล้ว
เหมือนละเอียดค่ะใช่ละเอียด มันจะรวมแล้วจะเอาไปตีอีกครั้งมัน
ไปตีอีกนี่แสดงว่าอย่างเครื่องแกงแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองแกงส้มก็จะมีสูตรการใส่ที่แตกต่างกัน
ใช่
ถูกไหมครับแต่ตอนนี้ที่เราจะทำอยู่คือแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยครับไป
ค่ะ
แม่ครับแล้วอย่างนี้ เก็บได้ประมาณกี่วันครับ
เก็บได้ประมาณ1 เดือนค่ะและถ้าใส่ตู้เย็นก็3 เดือนก็อยู่ได้ค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่มีวัตถุอะไรกันเสียต่างๆแน่นอนนะฮะอันนี้ส่งไปที่ไหนบ้าง
ไม่ใส่ ค่ะใช่ ไม่มีค่ะ ขายในจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะส่งต่างประเทศด้วย
ส่งต่างประเทศด้วยครับ ส่งไปอังกฤษเหรอครับ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นไงล่ะ ได้เวลาทำอาหารกันแล้วครับผม สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่โอ้โห อ้าวแม่นิ่งเลย <laughs> ผมมาปุ๊บแม่นิ่งเลย
อ๋อ
แม่ฮะวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างครับแม่
อ๋อมีแกงก็ลูก
มีแกงอะไรบ้างครับแม่
มีแกงกะทิกุ้งแล้วก็แกงส้มปลากระบอกแกงพริกปลาทราย
แกงพริกปลาทรายปลาทรายนี่เอามาจากไหนเอ่ย
ปลาทรายนี่ไปตกมาค่ะ
ไปตกมาครับ
จ้า
โอ้อย่างนี้ถือว่าตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่นะฮะ
ยังมีใหญ่กว่านั้นอีก
มีใหญ่กว่านี้อีก และอันนี้ฮะปลากระบอกครับแม่ปลากระบอกมาจากไหนนี่
ปลากระบอก เขาไปส่องมาแล้วก็ตักขึ้นมาตอนกลางคืนี่
น อ๋อเหรอครับอ้าวนี่ไงนี่ไงวัตถุดิบที่เราไปหากันมาเมื่อเช้านะฮะ นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยอันนี้เดี๋ยวเราเอามาทำอะไรครับแม่ วันนี้
ฉันจะผัดกะเพรา
ผัดกะเพราว้าว เรียกได้ว่าวันนี้เมนูเยอะมากๆเลยนะฮะลุยลงมือทำอาหารกันครับเย้ เตาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งเตา
ทำขนม
ทำขนมเหรอฮะ
ขนม
เอ้าวันนี้มีขนมอีกเหรอครับ ฮะ
ขนมโค
ขนมโค มีขนมโคอย่างเดียวใช่ไหมฮะโอ้โหพอแค่อาหารนี่ก็น่าจะแน่นแล้วเจอขนมโคเข้าไปอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ตรงนี้เราทำขนมเนาะมา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้แล้วครับแม่
มันจับเป็นก้อนนะ
อ๋อมันจะเป็นก้อน แล้วพอหลังจากที่มันเป็นก้อนเสร็จปุ๊บเราทำอะไรต่อฮะ
ก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่
น้ำตาลอันนี้น้ำตาลอะไรเอ่ย
น้ำตาลอะไรน้ำตาลตะโนด
น้ำตาลตะโนดนี่อันนี้คือน้ำตาลตะโนดนะครับอยู่ด้านในแบบนี้นะฮะผมช่วยทำขนมได้ไหม
ได้
มันเนาะผมช่วยทำขนมได้ไหมผมจะขอถุงมือแล้วผมนวดแป้งให้ ผมนี่สายทำขนมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอช่วยทำขนมดีกว่าไป let's go ร่อนอ๋อ เดี๋ยวรอลูกเดียวร่อนได้เลยไหมหรือว่ารอก่อน
เดียวก็ได้
เดี๋ยว ร่อนถาดไม่ใช่ร่อน
นี่ออกไปนี้ เรียบร้อย
อร่อย
อร่อยไง อร่อย
ต้องร้อนสิ
ไม่ร้อนอร่อยอร่อยเลยอร่อย
สาส่งให้โอ้โถ
เอวด้วยดิเอวด้วยเอวด้วย ต้องอย่างนี้ โอ้โห น่ากินมากๆอาหารพื้นบ้านซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็หาจากบริเวณบ้านของเราทั้งหมดเลยนะครับขอชิมก่อนเลยนะฮะ คือแกงกะทิในฝันเลย เอาจริงๆนะผมเคยกินหอยหลอดมาก่อนนะ แต่หอยหลอดเนี่ยตัวใหญ่เกินใหญ่มากอ่ะ ลองดูนะฮะ โอ้โห เนื้อมันจะเด้งๆ เด้งๆนุ่มๆหน่อย อร่อยเลยอ่ะคือ the best เลยอ่ะ อ่ะโอเคครับแล้วสำหรับใครที่มาที่บ้านท่าเลนแห่งนี้นะครับเขาก็มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันนั่นก็คือการ พายเรือคายักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ไปสุสานชาวเล และเข้าไปอ่าวลิง
ครับ
แล้วก็เข้าไปแคนยอนครับ
ครับ
แล้วก็เวียนเข้าไปลากูนภาพเขียนสีแล้วก็ออกมาทางนี้กลับมาที่เดิมครับ
โอ้โห ฟังจากระยะทางแล้วกี่โลฮะประมาณ7 กิโลครับ โอ้ โหอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปใส่ชูชีพก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศแล้วกันครับ หันหลังหันหลัง เราจะเห็นถึงความสวยงามนะครับวิวตอนเช้าที่เราออกไปหาหอยกับตอนนี้เนี่ยช่วงเวลา 11 โมงเนี่ยความสวยมันจะแตกต่างกันออกไปเลยครับ นี่ลองดูครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสุสานชาวเลก็เพราะว่าชาวเลส่วนมากเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีที่อยู่อาศัย ประจำเขาจะอยู่บนเรือนะครับเวลาเขามาพักเนี่ยเขาก็จะมาพักตามจุดตรงเนี้ยนะครับพอถึงเวลาที่ออกหาปลาก็จะออกไปหาปลาหาปูกันที่ทะเลแล้วก็เหมือนอารมณ์แบบพอใครที่ไม่สบายหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาพักอยู่ตรงนี้ก็เลยมีกระดูกอยู่บนนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้คือจุดที่2นะครับของสุสานชาวเลนั่นเองนะครับตรงนี้ที่พี่บอกว่าโครงกระดูกยังเยอะใช่ไหมฮะยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันไม่ได้ขึ้นสูงมากก็เลยยังขึ้นไม่ได้แต่ด้านหลังก้อนหินนะครับจะมีกระดูกอยู่นะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่กันนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้จุดนี้
อ่าวลิงครับผม
เอาลิง
อ่าวลิงทำไมถึงเรียกว่าอ่าวลิงอะครับ
เมื่อก่อนลิงอยู่แถวนี้เยอะมากเลยครับ เยอะ
อ๋อ
คือถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาคือลิงต้องมาตรงนี้
ครับก็เลยเรียกว่าอ่าวลิง
ครับ ครับ
นี่แสดงว่าที่นี่เนี่ยความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นทางท้องทะเลแล้วก็ป่าถือว่าสมบูรณ์มาก ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับพี่ตรงนี้
อันนี้อยู่ในที่ปากแคนยอนนะครับเพิ่งเริ่มเข้าแคนยอนนะครับเมื่อก่อนคือว่าแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาแยกตัวออกจากกัน แบบนี้พี่มองดีๆระหว่างซ้ายกับขวาพี่ครับภูเขาจะเข้าถ้าว่ามันจะปะติดปะต่อกันมันต่อหน้าได้เลยลงพี่มองได้เลยนะครับซ้ายกับขวา
อ่า อืม ครับ อ๋อเออใช่ข้างนี้มัน
มันสามารถต่อ
จะปูดข้างนี้มันจะบุบเข้าไปก็เลยเกิดกลายเป็นแคนยอนขึ้นมานะครับ
ใช่ ครับผม แล้วก็ทำให้น้ำผ่านทางนี้คือได้พายเรือนะครับ
อืม
ถ้าว่าเป็น ระยะทางก็ประมาณ500 เมตรนะครับ
500 เมตรตั้งแต่ปากแคนยอนจนถึงด้านในอะเนาะ
ปาก ครับผมทั้งหมดมันจะมีอยู่4ห้องครับผม
อืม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 
อันนี้ห้องแรกแล้วก็ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4ครับทั้งหมดมี4ห้อง
ครับ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าส่วนไหนสวยยังไงแบบไหนไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ห้องที่3ห้องที่3เนาะห้องที่3ไฮไลท์จะมีอะไรบ้าง
ไฮไลท์จะอยู่ข้างหน้าเลยครับผม
ข้างหน้าเลยเนี่ยดูสิเนี่ยนี่กำลังจะเข้าห้องที่3แล้วเข้าห้องที่3แล้วนะฮะ ห้องที่3นี่คือตั้งแต่ตรงนี้จนสุดนู่นเลยครับ
ครับนะครับจนถึงช่วงเล็กช่วงเล็กนั่นคือว่าเป็นห้องที่4ครับ
อ๋อโอ้โห ตอนนี้เราก็เข้าสู่โซนของป่ากงกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นกงกลางนี้มันมีกงกลางกี่แบบฟุกเพราะว่าเมื่อกี้ที่ฟุกบอกมันมีกงกลางใบเล็กใช่ไหม
ใช่ครับมันมีหลายแบบเลยครับกงกลางใบใหญ่ใบเล็กแล้วก็อีกหลายแบบเลยครับ
อ่า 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 จริงๆก็ มันจะเห็นถึงความสวยงามแบบนี้นะครับเห็นถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ <sighs> สวยงาม อันนี้คือเราต้องลอดใช่ไหมฟุก
ใช่ครับ
ต้องลอดไป
นอนลง
นอนลงเลยนะ
นอนลงเลยครับ
นอนเลยนอนเลยดิ นอนดินอนนอนจ้าโอเครอได้เหรอ เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเอาหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ต้องรอดจริงๆด้วย ใครมีพุงใครอ้วนรอดไม่ได้นะฮะ เออ เฮ้ยลิงลิงลิง นั่นเห็นไหม
ระวังมันทุบของนะพี่
มาต้องเก็บของดีๆนะ ลิงกระโดดโอ้ยโหหลายตัวอยู่นะ
หลายตัวพี่
เจ๊ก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  อ่ะโอเคตรงนี้คือบริเวณถ้ำจระเข้นะฮะ
เราจะเข้าไปด้านใน
ด้านในนู่นเหรอ
ใช่ครับ
นี่มันจะเป็นเหมือนกับหัวมันลองดู หันมองหลัง
อะไรนะ อ๋อนี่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 หลายคนเขาจะดูกันว่าอันนี้อาจจะเหมือนหัวจระเข้นะฮะ นี่เราจะเข้าไป ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำจระเข้